ต่อกันอีกคันนะคะ ของวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ มาเจสตี้ อีกคันหนึ่งคันสุดท้ายแล้วนะคะ กับเลขไมล์เช่นเคย อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ค่ะ เจมพาชมโดยรอบก่อนนะคะ เป็นตัวเดียวกันเลยค่ะ เครื่อง สองจุดแปด พรีเมียม เกียร์ออโต้ รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มีรอยด้านหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นรอยหลักยิ้มนิดนึงค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรอย ริ้วรอยทั่วไปนะคะ รอย รอยข่วนแมวทั่วไปค่ะ กันชนด้านหน้ามีรอยเก็บงานให้เช่นเคย ตัวนี้ สองจุดแปด พรีเมียม หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าค่ะ ประตูหน้าฝั่งขวาค่ะ รอยตรงประตูบานเลื่อนนะคะ นี่นิดหน่อย กันชนหลังค่ะ ฝั่งขวา ฝาท้ายค่ะ ฝั่งซ้าย ก้มดูกันหน่อย ใต้ท้องกันหน่อยค่ะ ยางอะไหล่นะคะ ลงประตูบานเลื่อนนะคะ ฝั่งซ้าย ประตูบานสไลด์นะคะ ฝั่งซ้ายก็จะริ้วรอยทั่วไปค่ะ มาส่วนของยางกันค่ะ เป็นของ Goodyear นะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ยางเป็นตัว สองสามห้าทับหกศูนย์ ค่ะ แม็ก สิบเจ็ด นิ้ว แม็ก แม็กทูโทนนะคะ เราดู ฝั่งซ้ายกันหน่อย สาพาสามารถพาช่างมาดูได้นะคะ ค่ะพาช่างมาดูได้เลยค่ะ เป็นธรรมดาค่ะ รถยนต์รถมือสอง รถหมดสัญญาเช่านะคะ ริ้วรอย สติกเกอร์ ลอกเก็บงานให้ค่ะ ไฟหน้ายังใสอยู่เลยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ หก ปีค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูห้องโดยสารกันนะคะ ใช้ได้ปกตินะคะ ประตูไฟฟ้าสองฝั่งปกติ เบาะมิกกี้เมาส์ คันนี้ คันนี้สวยเหมือนกันเลยค่ะ น็อตค่ะฝั่งขวา ไปค่ะ ดูหลังคากัน ไปค่ะ เรามาดูด้านในก็ ไฟฟ้านะคะนี่ บอกตรงนี้ไฟฟ้าเดี๋ยวเราลอง ใช้งานได้นะคะ ปกติ เดี๋ยวเราลองเลื่อน โอเค ได้ปกติ อ่าตรง พักเท้า โอ้เอนสบายเลยค่ะ ใช้ได้นะคะ ปกติ ดูเบาะแถวด้านหลังกันค่ะ เซมขอเลื่อน โอเค อ่าเลื่อนได้ปกตินะอัตโนมือนิดนึงตรงนี้นะคะ เลื่อน โอ้สวยงาม ถือว่า ไม่ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยเลขไมล์ห้าแสนหนึ่งนะคะเนี่ย ภายในโอเคเลยค่ะ ม่านนะคะใช้ได้ม่านก็ไม่มีขาดนะคะ รถ luxury ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูม่าน อ่าใช้ได้ไม่ขาดนะคะ เบาะหลังนี้ก็คือเบาะแถวสุดท้าย สวยงาม แทบไม่มีคนนั่งเลยเดี๋ยว ให้ดูเบาะกัน โอเค แทบไม่มีคนนั่งเลยนะคะแถวหลังสุด เบาะแถวสามโอเคเลย เซมลองเลื่อนนี่นะเลื่อน เบาะฝั่งนี้ก็โอเค ตัวที่พักแขนใช้ได้ปกติอืมนี่นะคะ ไม่หักไม่ชำรุด แถวสองก็โอเค โอเคเลย โอเคค่ะ ไปเราไปอีกฝั่ง ดูฝั่งซ้ายกันค่ะ มาดูประตูไฟฟ้ากันฝั่งนี้ ใช้งานปกติค่ะ ไปเราดู ขอบประตูกันหน่อย นี่ฝั่งซ้ายนะคะ มาดูเบาะกัน เบาะปรับไฟฟ้าใช้ได้ปกติไม่มีชำรุดค่ะ ดูตัว ที่พักเท้า โอเค โอเค ได้สุดนะคะ โอเค เราลง โอเค ใช้ได้ โอ้ แนะนำค่ะ แนะนำเลยคันนี้ สวยเหมือนกัน ด้านหน้าค่ะ มีน็อต ตรงหน้าซ้าย โอ้ เดิมๆค่ะ เพจรถฝั่งนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดแปด นะคะ เห็นตู้นั่งสี่ตอน เป็นรอยอสองนะคะ รถนั่งส่วนบุคคลเกินเจ็ดที่เจ็ดคนนะคะ รถยนต์รถมือเดียว เราดูเบลกันหน่อย สองพันสิบเก้า ค่ะ ไปเราไปดูด้านหลัง ดูด้านหลังดูท้ายกันหน่อย น็อตนะคะ สวยงามค่ะ โอเค สวยงามค่ะ มาไปท้ายกันนะ อุ๊บ เป็นแบบดูกนะคะ เพราะตอนเซเอ็มเปิดก็โช้คปกติ โอเค โช้คปกติเลย ไม่มีเสียงอีทอาร์ตตอนเปิดเลยนะคะ โอเค มาดูดู ไปค่ะ มาส่วนของฝั่งคนขับ เบาะนะคะ ก็มี มีรอยแตก รอยร่อนของ เบาะ ตามการใช้งานค่ะ มา มาดึงดูกันหน่อย โอ้แน่นๆเลย โอ้ มาดูประตูหน้าฝั่งขวากัน โอเค สวยงาม โอเค รถขวา เบาะไฟฟ้า อ่ะ ใช้ได้ ปกตินะ ใช้ได้ปกติ โอเค ไปค่ะ มา มาเลขไมล์กัน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรค่ะ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง จัดเต็มอยู่แล้วรุ่นนี้ หน้าจอไม่มีแตกไม่มีชำรุดใช้ได้ แล้วก็ตรง เกียร์นะคะ ไม่มีรอยลอกเลย แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ขนาดใช้ ถึงอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ก็มีบ้างเนี่ยนิดเดียวเองนะคะ รอยลอกนิดเดียว ค่อนข้างสมบูรณ์ โอ้เซมดูตรงนี้อ่ามีการเข้าศูนย์แล้วนะคะเนี่ย โอ้รอบถัดไปนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบสอง กิโลเมตร โอ้รถเข้าศูนย์ดูแลตลอดเลยค่ะเนี่ย ถึงเลขไมล์ห้าแสนแต่เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูระบบทั่วไปกันเราไปดู เซมลองเปิดว่าทุกอย่างอย่างไฟฟ้าใช้ได้ปกติไหมนะคะ เดี๋ยว อ่ะเราเก็บ ตรงนี้ให้เรียบร้อย อ่า โอเค สวย โอเคค่ะ ไปเอาเรา ดูว่าปุ่มนะเรา push start ก่อนอ่ะตัว push start เขาก็ไม่มีลอกนะคะนี่ ไม่มีลอกเลย ผมกด push start โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวลอง test ก่อนตัว อ่ะขอให้เปิดแอร์โอเค ก็ ปุ่มนี้นะ ว่าเราเปิดจากตรงนี้ได้ไหมใช้งานได้ปกติอ่ะเราปิดนะคะ โอเค ใช้ได้ปกติอ่ะเราเปิดนะคะ Open โอเค ใช้ได้ปกติค่ะ ไปค่ะ เรามาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวากันค่ะ มาดูฝั่งขวากันนะคะ โอเค ประตูอ่ะ เรากด Open โอเค ใช้ได้ปกติ สวยงาม โอ <laughs> เคอ่ะ close โอเค ปกติ โอเคค่ะ ไป เราไปดูเครื่อง ขออนุญาตดับเครื่องสักครู่ ไปดูเครื่องกัน ดูเครื่องข้างหน้ากันหน่อย เครื่องนะคะ สั่นนิดนึงนะคะ โอเคโอเคคานซ้ายค่ะ คานหน้า น็อตค่ะ ฝา ฝาเดิม โอ้ย ล้างทำความสะอาดขัดสีฉวีวรรณ สวยๆเลยค่ะ ตรงหม้อพักก็โอเคสวยงามโอเค ราคาหนึ่งล้านกับเก้าหมื่นเจ็ดนะคะ หนึ่งล้านกับเก้าหมื่นเจ็ดพันบาท สำหรับลูกค้านะคะ ซื้อ ซื้อเงินสดนะคะ ราคาเรา โอ้ ขออภัย หนึ่งล้านกับเจ็ดหมื่นเก้า แหม เซลเอ็ม ไปเพิ่มราคาได้ไง ต้องราคานี้ หนึ่งล้านกับเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ปี สองพันสิบเก้า สวยงามค่ะ มองหารถใช้งาน เชิญด้านนี้เลยนะคะ เข้าศูนย์เหมือนที่เซลเอ็มดูเลยนะคะ เรายินดีให้ดูประวัติการเข้าศูนย์เลยว่ามีการเช็คระยะอะไรแล้วบ้างนะคะ รถจอดที่สาขาบางนาค่ะ สาขาบางนา ติดกับไบเทคบางนาตรงนี้เลย วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็ Sale เอ็มรีวิวสองคันนี้ เลขไมล์ห้าแสนสอง กับห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันค่ะ ชอบคันไหน มาดูกันก่อนได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ มาดูกันก่อน ธรรมดาค่ะ ของซื้อของขายเรามาดูกันก่อนนะคะ ประมาณนี้อยากให้ Sale เอ็มถ่ายรูปตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งกันได้เลยค่ะ กริ๊งกรางได้นะคะ มีลิงก์ คิว อาร์ Code add ไลน์กับ Sale เอ็มได้เลยค่ะ หรือสำหรับลูกค้าไม่สะดวก add ไลน์โทรหากริ๊งกลางได้นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้อยากให้ถ่ายรูปตรงไหนเป็นพิเศษได้เลยนะคะ รถยังไม่ได้ล้างเก็บงานนะคะ ไม่ได้เก็บงานพวกริ้วรอยอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้เก็บงานเลย ให้ดูกันสดๆแบบนี้ค่ะ วันนี้ Sale เอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแนะนำติชมกันได้นะคะ Sale เอ็มยินดีรับฟังนะคะ อยากให้เพิ่มตรงไหนลดตรงไหนนะคะ ยินดีเลยค่ะ ก็ตอนนี้อย่างลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับให้กับลูกค้าไม่ต้องนำไฟแนนซ์มาเองนะคะ ก็ดอกเบี้ยของ สี่ ปีนะคะ จะเริ่มประมาณ สามจุดแปดเก้า ค่ะ ห้า ปีอยู่ประมาณ สี่ จุด เอ่อ ขออภัย สี่จุดศูนย์เก้า และ สี่จุดหนึ่งเก้า นะคะ แล้วก็ถ้า หก ปีอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า ค่ะ จะมีบางธนาคารที่เอ่อรับ จัดไฟแนนซ์สูงสุดเพียง หก ปีนะคะ แต่บางที่ก็ได้ถึง เจ็ด ปี โอเคค่ะ ปรึกษากันก่อนได้นะคะ เรื่องจัดไฟแนนซ์ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ Sale เอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้วันอาทิตย์จุกๆมาเจสตี้สองคัน วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ